งานใหญ่เดือนหน้านะครับนำโดยท่าน บวรศักดิ์ นะครับ รวมไปถึงท่านผอสัญญาศรีสุขนะครับ กำลังไปสู่ของการแข่งขัน บักดอเงินแสนนะฮะ ทีมงานเทิร์นโปร นี่ครับได้ครับดังครับ คุณโนยังได้ไหม เอาแล้ว อ้าว นี่โหครับ อืม เงียบไม่ เสียสมาธิให้กับน้องๆครับ อ้าวนะครับ เอาแล้ว